เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าน้ำเนี่ย ทะลักท่วมเข้าไปถึงกลางโรงพยาบาลกลางตึกเลยพี่เต็น
อืม
คลิปนี้เนี่ยมีการแชร์บน X หรือว่า Twitter นะครับระบุว่าเหตุเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลชั้นนำในกทมสถาปนิกหรือวิศวกรในบ้านเมืองนี้นะฮะทำไมถึงมีการออกแบบลักษณะที่ทำให้เกิดการรั่วไหลได้นะฮะ
อืม
บริเวณดังกล่าวเป็นโถงอาคารที่มีการต่อเติม
อืม
ของหลังคาตึกเอาไว้ก็นำน้ำทะลักเข้ามาจากบริเวณจุดเชื่อมต่ออาคารนะครับแล้วก็
อืม
บริเวณทางขึ้นของอาคารทำให้น้ำท่วม
เมื่อวานนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
อ๋อ
นะคะบอกอ่าคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรามาธิบดีจริง
ครับ ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ของบุคลากรโรงพยาบาลก็ต้องออกมาช่วยกันรีดน้ำออกจากพื้นทางเดิน
ครับ
เราจะเห็นนะที่เขารีดน้ำไปแล้วก็บอกว่าเข้าไม่ได้นะคะ น้ำท่วม แล้วน้ำมันเยอะมากจริงๆ
เออ